แซ่บแซ่บ มากินส้มนำกันพี่น้อง ส้มตำ บักฮุ่งตำบักกอ อีพอแล้วตำมากินส้มนำกันพี่น้อง ส้มตำ บักฮุ่งตำบักกอ อีพอแล้วตำ มากินส้มนำกันพี่น้อง ส้มตำ บักฮุ่งตำบักกอ อีพอแล้วตายตำส้ม เอา ผู้ชายตำส้มแซ่บ อีพอแล้วตำส้มแซ่บ เฮ้ย คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้จ้ะสวัสดีจ้า ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มารับชม ส้มกล้วย ส้มหุ่ง แซ่บๆ บ่ายนี้พากันหมานบ่ น้ำน้ำขึ้นดีบ่เนาะ ผักกระโตว่าเอามาห่อ มากินส้มนำกันพี่น้อง ส้มตำ บักฮุ่งตำบักกอ อีพอแล้วสวัสดีจ้า ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มารับชม มากินส้มนำกันพี่น้อง ส้มตำ บักฮุ่งตำบักกอ อีพอแล้ว บ่ายนี้พากันหมานบ่ น้ำน้ำขึ้นดีบ่เนาะ เฮาก็น้ำกินน้ำเพิ่น นิดๆหน่อยๆไป ผักกระโตว่า ส้มกล้วย ส้มหุ่ง แซ่บๆ บ่ายนี้พากันหมานบ่ น้ำน้ำขึ้นดีบ่เนาะ แซ่บแซ่บ ชายตำส้ม เอา ผู้ชายตำส้มแซ่บ อีพอแล้วตำส้มแซ่บ เฮ้ย คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้จ้ะ ข่อยก็ไล่ ไล่สดไปแล้วเนาะ คอมเมนต์ก็หลายหลายแต่น้ำบ่ขึ้นพี่น้อง เป็นกันระบบ อย่าไป ถดถอยเด้ออย่าไปถดถอยสู้ๆไปน้ำกัน ข่อยก็ไล่ ไล่สดไปแล้วเนาะ คอมเมนต์ก็หลายหลายแต่น้ำบ่ขึ้นพี่น้อง อืมตำสุดยอดเลยเนี่ย ผู้ชาย ข่อยก็ไล่ ไล่สดไปแล้วเนาะ คอมเมนต์ก็หลายหลายแต่น้ำบ่ขึ้นพี่น้อง สวัสดีจ้า ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มารับชมตำเนี่ย อีพอแล้วตำเผ็ดเผ็ดข่อยว่าเผ็ดจนปากแดงปากเวอร์โอ้ย เขาก็น้ำกินน้ำเพิ่น นิดๆหน่อยๆไป ผักกระโตว่า อยากมีหมูกินข้าวอืม แนวกินหลายอยากมีหมูกิน ตำไทย เพิ่นอยากกินเพิ่นก็ตำ เป็นกันระบบ อย่าไป ถดถอยเด้ออย่าไปถดถอยสู้ๆไปน้ำกัน เป็นกันระบบ อย่าไป ถดถอยเด้ออย่าไปถดถอยสู้ๆไปน้ำกัน บ่ายนี้พากันหมานบ่ น้ำน้ำขึ้นดีบ่เนาะ กินเผ็ดๆมันส่วงดีเนาะมันส่วงดีมันวะดี เป็นไดพี่น้อง พากันหมานบ่ มากินส้มนำกันพี่น้อง ส้มตำ บักฮุ่งตำบักกอ อีพอแล้วตำ ส้มกล้วย ส้มบักหุ่ง แซ่บแซ่บ เป็นไดพี่น้อง พากันหมานบ่ มากินส้มนำกันพี่น้อง ส้มตำบักฮุ่งตำบักกอ อีพอแล้วตำ เขาก็น้ำกินน้ำเพิ่น นิดๆหน่อยๆไป ผักกระโตว่า ส้มกล้วย ส้มหุ่ง แซ่บๆ ส้มกล้วย ส้มหุ่ง แซ่บๆ ตำเนี่ย อีพอแล้วตำเผ็ดเผ็ดข่อยว่าเผ็ดจนปากแดงปากเวอร์โอ้ย ข่อยก็ไล่ ไล่สดไปแล้วเนาะ คอมเมนต์ก็หลายหลายแต่น้ำบ่ขึ้นพี่น้อง สวัสดีจ้า ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มารับชม ผักสลัดน้ำเนาะ มาห่อกิน แซ่บๆเด้ แซ่บ มากินส้มนำกันพี่น้อง ส้มตำบักฮุ่งตำบักกอ อีพอแล้วตำ อยากมีหมู่กินข้าวอืม แนวกินหลายอยากมีหมู่กิน ตำไทย เพิ่นอยากกินเพิ่นก็ตำ อืมตำสุดยอดเลยเนี่ย อุตส่าห์ บ่ายนี้พากันหมานบ่ น้ำน้ำขึ้นดีบ่เนาะ ส้มกล้วย ส้มหุ่ง แซ่บแซ่บ ตำเนี่ย อีพอแล้วตำเผ็ดเผ็ดข่อยว่าเผ็ดจนปากแดงปากเวอร์โอ้ย แซ่บแซ่บ บ่ายนี้พากันหมานบ่ น้ำน้ำขึ้นดีบ่เนาะ ผักสลัดน้ำเนาะมาห่อกิน แซ่บแซ่บเด้ แซ่บ ผักกระโตว่าเอามาห่อ เป็นไดพี่น้อง พากันหมานบ่ ชายตำส้ม เอา ผู้ชายตำส้มแซ่บ อีพอแล้วตำส้มแซ่บ เฮ้ย คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้จ้ะ อยากมีหมู่กินข้าวอืม แนวกินหลายอยากมีหมู่กิน เป็นกันระบบ อย่าไป ถดถอยเด้ออย่าไปถดถอยสู้ๆไปนำกัน สวัสดีจ้า ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มารับชม มากินส้มนำกันพี่น้อง